สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางและก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า หามาพบกับแนวทางฮานอยจากหวยฮานอยสูตรมัดรวม วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดจะวันอาทิตย์จะมื้อนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเดือนกรกฎาคมนะจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้ะสำหรับฮานอยนี่คือมีแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะมีสองสูตรมีเม็ดเดียวกับมัดรวมจ้ะเอาก่อนสิไปรับชมฮานอยของวันที่เจ็ดมื้อนี้วันอาทิตย์ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันเสาร์กันก่อนจะวันที่หกสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาจะให้ตัวใดไปแน่กะ เพื่อสิได้เข้าใจกันจ้า สำหรับมัดรวมเด่นไปที่หกอ่าสองกับสี่วิ่งรูดจ้า สำหรับผลจะรอบแรกเฉพาะกิจจ้า ปรับกล่องก่อนเนาะแป๊บหนึ่งจ้า อ่าสำหรับรอบแรกน้อยเฉพาะกิจบนออกสองเก้าสี่ เก้าสี่นี่ อ่าพลาดไปเนาะโอ้โหมาเก้าสี่เลยนะจ๊ะสำหรับเฉพาะกิจเขาเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้ะ บนจ้าสำหรับสองตัวล่างเก้าหกพลาดไปของเขามีสี่หกอันนี้คือมาเก้าสี่สี่เขากับบัว อ่าสำหรับรอบพิเศษสองหกสาม สองตัวล่างพิเศษหาสามสำหรับพิเศษพลาดไปเนาะ สำหรับรอบปกติจะศูนย์ศูนย์สามบน อ่าศูนย์สามมาตรงๆ ตัวเน้นเต็มเต็ม สุดกันจ้ะ ปัง สำหรับสองตัวล่างรอบปกติจะห้าสี่ ห้าสี่สุดเด่นของเฮาจับคู่พลาดไปอีกโอ้โหขามเลขพี่น้องเขาก็มาเลขพี่น้องจับให้สองห้า สองสี่ไอ้สองสี่ห้าแล้วบริจับให้เขาก็มาห้าสี่โอ้โหห้าน้อยนี่ยอมค่ะ เข้าเด่นสี่วิ่งรุดสี่จ้ะสำหรับรอบปกติสองตัวล่างเกือบเด้งบนล่างเนาะจ้ะ สำหรับรอบ วี ไอ พี บนออกเก้าสี่สองอ่าเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี คือตัวเดียวกันเลย สองเก้าสี่ วี พี เก้าสี่สอง สำหรับ สี่สอง วี พี บนเข้ากันไปตรงๆมาตัวเน้นเต็มๆเด่นสี่วิรุสี่มาสำหรับสองตัวล่าง วี พี พลาดไปจับแปดหก สำหรับสูตรสามตัวของเฮานี่คือกับหัวจ้ะเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เราจะตัวเดียวกันถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางและกับหัวนี่ถือว่าได้สามตัวตัวอยู่เนาะแอดจอยจับให้สองสี่หกจ้ะอ่ะเก้ากับหกเลยจะเด้อกับหัวจ้ะโอ้ย สามตัวสุดสามตัวนี่มีแค่สี่สูตรเองเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบระวังกับหัวเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามักถ้าชอบสุดสามตัวของเฮากับหัวไหวกับบ่เสียหายนะสามตัวนี่ มักมาก กับหัวเนาะจ้ะช่วงนี้ อ่ะสำหรับผลสรุปฮานอยของเมื่อวานตามนี้เลยจะตามนี้เลยเนาะแนวทางของเฮามาเน้นๆตรงๆจ้ะสำหรับวันที่เจ็ดวันอาทิตย์มื้อนี้ตามกันต่อฝากลุ้นกันต่อเนาะจ้ะแนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นจ้ะก่อนสีไปรับส้มกะขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า หาบัวสิเป็น หุ้นห้างเซ็งอ่าหุ้นห้างเซ็งนี่แอดจอยขออ่า พักไว้ก่อนละกันเนาะสำหรับหุ้นห้างเซ็งของเฮาเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้แนวทางหุ้นห้างเซ็งบ่ค่อยมาตามสูตรเนาะจ้ะแอดจอยสิลงหุ้นจีนให้แทนจะสำหรับวันจันทร์จ้าอ่ะมีหุ้นจีนมี นิเคอิ หุ้นดาวโจนส์ลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยกับมีให้เส้นเดียวกันจะถ้าบ่อยากพลาดกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจ้า สำหรับมัดรวมวันนี้เด่นไปที่ศูนย์กับแปดวิ่งลูดจับคู่ โอ้โหสำหรับตัวจับคู่แนวทางของแอดจอยมือนี่คือได้เลขเรียงเลยจ้ะเด้อเรียงยาวเลยศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สำหรับตัวกันจากเก้า มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สำหรับสามตัวบนจ้า แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สาม ศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าสาม อ่า สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่ศูนย์เก้าสาม คู่สุดท้ายเลย สำหรับสูตรสามตัวอย่างศูนย์เก้าสามตามมักถ้าชอบเลยจะเดินระวังกับหัวนิดนึงจ้า กับแปดศูนย์สาม กันเก้าขอเน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสาม สำหรับตัวจับคู่มือนี่คือได้เลขเรียงยาวเลยเนาะทั้งแปดทั้งศูนย์ทั้งเก้ากันจ้ะ แปดสาม แปดสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้แนวทางของเฮาคือตามนี่เลยจ้า สำหรับมัดรวมนี่ก็คือสีน้อยเฉพาะกิจถึง Vip เลยจ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ามื้อนี้ขอให้มาปังๆละกันจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า